สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เราจะมาดูคลิปแรนดอมใน ในหัวข้อที่ว่า ชาตินี้จะสมหวังดังใจปรารถนาไหมนะคะ ชาตินี้จะสมหวังดังใจปรารถนาไหม ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์นะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่า ประเด็นหัวข้อในวันนี้ของเราคือชาตินี้ จะสมหวังไหมในสิ่งที่ปรารถนานะคะ ดูซิว่าคุณปรารถนาอะไรไว้บ้าง แล้วจะได้สมดังใจหวังไหม พอดีแขนยังไม่ค่อยหายเจ็บอะนะ ป้าบอกว่าเมื่อก่อนเคยเจ็บแบบเนี้ยประมาณสักหกเดือนถึงจะหายนะคะ โอ้ ยิงยาวกันไป มันน่าจะเป็น ทับเส้นทับกระดูกสักอย่าง ไม่รู้ไปนอนที่ท่านไหน อาจจะนอนสมอยู่นะ อ่ะ มาค่ะ ชาตินี้จะสม ดังใจปรารถนาไหม สิ่งที่คิดหวังไว้นะคะ ดูซิ The Justice นะคะ หกไม้เท้า หกเหรียญ สองเหรียญ สี่ไม้เท้า เขาบอกว่า คุณหวังอะไรเอ่ย คุณหวังตำแหน่งหน้าที่การงานที่มั่นคง คุณหวังอยากจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คุณหวังอยากจะสอบบรรจุราชการได้ สมใจหวังนะคะ สิ่งที่คุณหวังไว้คุณสมใจหวังนะ ได้สี่ไม้เท้า ใครที่มีคดีความแล้ว กำลังอยู่ในขั้นตอนการยื่นศาลน่ะ แล้วอาจจะยื่นมานานแล้วสักระยะหนึ่งก็ได้นะคะ ประเด็นอาจจะมีปัญหามาสักระยะหนึ่ง อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินทอง หรือการพิพากษาเกี่ยวกับเรื่อง งานหรืออสังหาริมทรัพย์ใดๆก็ได้นะคะ คุณจะชนะคดีความนะ คุณจะชนะคดีความ มาในเรื่องของการเงินรู้สึกว่าก่อนหน้านั้นนะคุณมีแต่ช่วยเหลือผู้อื่นเนาะ การเงินค่อนข้างจะติดขัดนะคะ การเงินแบบว่าหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนหน้าหมุนหลังหมุนจนไม่รู้จะหมุนยังไงละ <laughs> หมุนจนบอกแม่หมอไม่รู้จะไปหยิบยืมใครแล้ว มันไม่มีใครให้ยืมแล้วไง เพราะว่ามัน มันหมุนไปครบทุกทางแล้วอะ แต่มันก็เป็นอย่างเงี้ย แล้ว แล้วอย่างเงี้ยจะรอดไหมอะ จะมีเงินทองเข้ามาบ้างไหม ไอ้เราก็ใจบุญใจสุนทานเนาะ ใครไม่มีเราก็ให้ความช่วยเหลือกับเขามาตลอดอย่างเงี้ย ครั้นพอเรามีปัญหาเนี่ยโอ้โหเราไปหาใครเป็นยังไงคะ ยากยากเนาะดูแบบทุกคนจะฝืดเคืองเหมือนกันหมดเลย คุณก็รู้สึกเกรงใจเขาอีกไม่กล้าจะไปทวงเขาปะ เออดีไม่ดีไปทวงเขาก็อาจจะโดนเขาด่ากลับนะคะ ถ้าไปจังหวะที่ไม่ดีเนี่ย เงินเราแต่เขาด่านะ <laughs> ก็ก็อาจจะโดนแบบนี้หลายๆคน คือรู้สึก คุณอาจจะทวงจนรู้สึกคุณละอายใจไหมไม่ไม่ใช่คนยืมยืมคุณไม่คืนแล้วเขาละอายใจนะหมายความว่าคุณไปทวงเขาบ่อยจนคุณรู้สึกละอายใจก็ได้บางคนนะแต่บางคนแบบว่า เออไปยืมเขาอะไปยืมหลายรอบแล้ว ก็ยังไม่มีคืนไงเขาบอกว่าไม่เป็นไรถ้าคุณยังไม่มีคืนเขาเนี่ยคุณก็ทยอยคืนเขาเล็กคืนเขาน้อยก็ยังดีอย่างน้อยให้ ให้เอ่อเจ้าหนี้เนี่ยเขามีความรู้สึกมีความหวังนะคะว่าคุณจะไม่ตีชิ่งเขาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าใครจะเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้แล้วแต่นะ สองสามร้อยสี่ห้าร้อยอ่ะ พอจะมีก็คืนเขาไปเถอะค่ะนะ ไม่อย่างนั้นน่ะใครที่ไปติดหนี้สินใครแล้วไม่ยอมคืนเขาทวงแล้วก็ไม่ยอมคืนน่ะระวังคุณจะวงเวียนกลับมาตรงที่เงินทองขัดสนตลอดเวลานะคะด้วยคุณไปทำ ทำให้ผู้มีบุญคุณกับคุณเขาขัดสนน่ะกรรมนั้นมันจะสะท้อนหาคุณทำให้คุณนั้นขัดสนเองนะคะ อันนี้จำไว้นะผลสะท้อนค่อนข้างจะแรงและเร็วด้วยนะคะ เอ่อถ้ายังไงก็คุยกันนะคะขอคืนบ้างสักส่วนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่ว่าพอตัวเองมีปุ๊บไปซื้อเครื่องทองประดับเอาไว้ไปซื้อเงินไปซื้อทองไปตกแต่งบ้านอย่างเงี้ยแต่ แต่ คนที่มาขอทวงเงินคุณน่ะเขาก็ลำบากอยู่คุณกับคุณกลับไปว่าเขาอะแทนที่ตัวคุณเองอยู่สุขสบายแต่ไม่ยอมคืนหนี้เขาอันนี้ระวังกรรมจะชดใช้กลับนะคะ ดังนั้นถ้ามีแล้วก็ให้คืนเขานะคะคืนเขา ทีนี้การเงินการทองของคุณอ่ะเอาง่ายๆว่าถ้าคุณติดขัดขัดสนในเรื่องของการเงินทองแล้วถามว่าเจ้าหนี้ของคุณเนี่ย เจ้าหนี้หรือลูกหนี้ลูกหนี้สิเนาะลูกหนี้ของคุณเนี่ยเขาจะคืนเงินคุณไหมก็บอกว่าเขาจะทยอยคุณทยอยคืนให้คุณนะคะทยอยคืนให้คุณใครที่เจอเจอปัญหาเรื่องการเงินมีคดีความใดๆคุณก็จะชนะความนะคะการเงินจะหมุนคล่องจะประสบความสำเร็จได้นะคะการงานใครที่รอคอยที่จะเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนไปทำงาน ไปทำงานที่ต่างถิ่นต่างแดนคือรอคอยมานานแล้วบางคนอยากจะไปไต้หวันอยากจะไปฮ่องกงอยากจะไป ออสเตรเลียอ่าและที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย สุขสมหวังนะคะข่าวที่คุณรอคอยข่าวใดๆที่คุณรอคอยมาเนิ่นนานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข่าวการงาน ข่าวการเงิน ข่าวคนที่คุณอยากจะเจอเจอก็ดีนะคะ สุขสมหวังนะคะ สุขสมหวัง เพราะว่าขึ้นสี่ไม้เท้ามานี่ยังไงก็สุขสมหวังในทุกๆเรื่องนะคะ อ่าฮะ ลอตเตอรี่ ใครรอคอยลอตเตอรี่แบบแม่หมออยากได้ลอตเตอรี่นะคะ สุขสมหวังค่ะได้อ่ะไพ่ชุดนี้ของแม่หมอให้นะคะเนี่ยให้รางวัลให้ลอตเตอรี่ ให้เงินมาแบบไม่คาดคิด เงินมาแบบสบายสบายสบายเลย เอ่อ อาจจะลูกหนี้เอาเงินมาคืนคุณก็ได้นะคะ หรือคุณอาจจะถูกหวยก็ได้ หรืออาจจะได้เงินเงินจากงานที่กำลังจะได้มาก็เป็นได้นะคะ แต่ว่างานของคุณน่ะจะเป็นงานที่ต้องเดินทางเดินทาง มีการเดินทางย้ายถิ่นย้ายฐานด้วยนะคะ ไม่ใช่อยู่นิ่งกับที่นะคะ เขาบอกว่าบางทีการเดินทางของคุณไปด้วยธุระไปด้วยอะไรก็ดีเนี่ย มันจะทำให้คุณได้โชคได้ลาภมา อย่างเช่น คุณอาจจะเดินทางไปที่ไหนสักที่หนึ่ง แล้วไปเจรจางาน เออ ก่อเกิดธุรกิจรายได้ขึ้นมา ทำให้คุณมีกำไรเป็นกอบเป็นกำก็ได้ คุณอาจจะเดินทางไปแล้วก็ไปเจอเจอไปไหว้พระไหว้เจ้าไปรู้สึกว่าถูกใจกับเลขเด็ดนี้หรือมีคนบอกเลขให้ แล้วคุณก็เผอิญไปซื้อเนี่ย แล้วก็ได้โชคได้ลาภมาเนี่ย หนึ่งเหรียญนี่อาจจะไม่ได้หมายถึง เอ่อ ไม่ได้หมายถึงลอตเตอรี่อย่างเดียวนะ หมายถึงว่ามันจะมีเรื่องราวปุบปับแล้วมีเงินมาให้คุณแบบไม่คาดคิดแบบง่ายๆแบบสบายๆอะค่ะ อ่าฮะ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นมันจะต้องมีการเดินทางพ่วงเกิดขึ้นด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่านั่งอยู่บ้านนั่งอยู่บ้านเฉยๆแล้วอยู่ดีก็มีคนเอาเงินมาให้ตุกอยู่ที่หน้าบ้านอยู่ดีก็มีคนมามาพาคุณไปทำธุรกิจ เอ่อ แล้วคุณอยู่บ้านเฉยๆให้เขาไปทำแล้วคุณจะได้ตังค์นะไม่ใช่นะคะ เป็นโชคลาภที่คุณจะต้องมีการเคลื่อนย้ายเคลื่อนตัว มีการเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยพูดง่ายๆว่าการเปลี่ยนแปลงของคุณในรอบนี้มันจะนำไปสู่ความสมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนาค่ะ พูดง่ายๆคุณต้องพลิกผันตัวเองอ่ะ เออคำว่าพลิกผันตัวเองไม่ใช่ว่านั่งเฉยๆแล้วรอ เอ้ย มาแล้วดวงชะตาได้พลิกผันแล้ว แล้วฉันก็นอนรอความพลิกผัน ไม่ใช่นะคะ ความพลิกผันหมายความว่าคุณต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนนู่นทำนั่นทำนี่ ธุรกิจจากเดิมที่มันไม่ดีใช่ไหม เออ ก็เปลี่ยนมาทำในโลกออนไลน์สิ โลกโซเชียลสิ การตลาดตรงนี้มันไม่ดีใช่ไหม เดินทางไปค่ะ ไปเปิดบูธ ไปเปิดตลาด ไปเปิดอะไรก็ได้ ไปกระจายสินค้าของเรา ขายแคบหมูใช่ไหม ขายในโลกโซเชียลไปเลย ขาย ติ๊กต็อก ขายอะไรก็ขายไป ขายไม่พอเวลามีจัดงานที่ไหนเนี่ย งานอุตสาหกรรมใช่ไหม งานอะไรก็ตามเนี่ย ไปเปิดบูธขายค่ะ เอ่อ พลิกผันตัวเองใหม่ อยู่ที่เดิมมันอยู่ไม่ได้แล้วใช่ไหม มันไม่เจริญ มันทำอะไรไม่ได้ ก็ไม่ใช่นอนอยู่อย่างนั้น รออยู่อย่างนั้น ย้ายที่สิคะ ย้ายไปเลย เออไม่ต้องไปกลัวอะไรทั้งนั้นค่ะเพราะอยู่ที่เดิมมันก็จะโอตายอยู่แล้วเนี่ยจะกลัวอะไรอีกถูกไหมอยู่ที่เดิมปัญหามันก็รบเร้าไม่มีทางออกอยู่แล้วจะกลัวอะไรก็เคลื่อนตัวเองย้ายตัวเองออกไปค่ะแล้วคุณจะพบกับความสำเร็จในสิ่งที่คุณคาดหวังจะได้เงินได้ทองจากกิจการที่คุณทำ จากเงินไม่ตึงมือไม่ขาดมือเหมือนกับที่คุณอยู่เป็นอยู่ทุกวันนี้แต่ถ้าคุณยังนอนรออยู่กับที่แล้วบอกว่าโอ้ยโชคชะตาจะพลิกผันแล้วเงินทองจะมาแล้วฝันไปเถอะค่ะไม่มีใครที่นอนอยู่บ้านเฉยๆไม่ทำอะไรแล้วอยู่ดีๆเงินจะมาหาโชคลาภจะมาหา เอ่อลายมือก็เหมือนกันอย่างลายมือแม่หมอบอกว่าอ่าลายมือคุณกำลังจะมีเงินทองเข้ามานะ เหมือนกับกงล้อแห่งโชคชะตาบอกว่าโชคลาภคุณจะเข้ามานะ มือข้างซ้าย มือธรรมชาติของคุณเนี่ยมือดั้งเดิมของคุณว่าคุณจะมีโชคลาภ แต่คุณไปดูมือข้างขวาค่ะ มือข้างขวามันจะบ่งบอกว่าณอายุเท่านี้คุณจะได้โชคลาภนี้จากอะไรเออจากการไปเดินทำงานจากการไปเจรจาสื่อสารจากการไปเป็น คนขายอสังหาริมทรัพย์จากลอตเตอรี่รางวัลมือข้างขวามันจะบ่งบอกคุณถึงการปฏิบัติการว่าคุณจะได้โชคลาภมาจากลายมือข้างซ้ายที่บ่งบอกได้ยังไงลายมือข้างซ้ายบ่งบอกว่าคุณจะบรรลุทางธรรมลายมือข้างขวามันก็จะบอกว่าช่วงอายุเท่าไหร่คุณจะสละซึ่งความถูกคุณต้องผ่านวิบากกรรมอะไรบ้างความโศกเศร้าความเสียใจแล้วเนี่ยแล้วเข้าสู่ทางธรรมเมื่อไหร่เริ่มปฏิบัติมันมันเมื่อไหร่วางมันเมื่อไหร่ นั่นนะคะแล้วคุณปฏิบัติไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆต้องฟันฝ่าอุปสรรคอะไรอีกสุดท้ายแล้วคุณจะได้ดอกบัวมาคือตามที่ดอกบัวเขาบอกดอกบัวบอกว่ามันจะมีแต่คุณต้องปฏิบัติให้ถึงแล้วคุณจะมีตามดอกบัวนี้อย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกันกงล้อแห่งโชคชะตามาเงินทองหนึ่งเหรียญมาแต่เขาบอกว่าคุณต้องปรับเปลี่ยนตัวเองไม่ใช่ว่า เออนะคะไม่ใช่ว่านอนอยู่กับที่ เหมือนคนป่วยอ่ะ คุณนอนซมทั้งวันแล้วคุณก็ถามตัวเองยาก็ไม่กินหมอก็ไม่ไปรักษา แล้วก็บอกตัวเองว่าแล้วเมื่อไหร่ฉันจะหายป่วยอ่ะแล้วก็นอนซมอยู่อย่างนั้นไม่คิดจะไม่คิดจะทำอะไรกับตัวเองใหม่นะคะ มันก็ไม่หายป่วยถ้าบอกว่าคุณจะหายป่วยนะหมายความว่า The Temperance บอกว่าคุณจะต้องลุกขึ้นมาออกกำลังกายนะไปหาสมุนไพรมากินนะไปเดินทางหรือว่าไปเจอเจอกับคนที่เขามีมีความรู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์อย่างเงี้ยเขาก็อาจจะมาช่วยเหลือคุณมาให้คำแนะนำกับคุณเปิดโลกโซเชียลค้นหาข้อมูลเองอย่างเงี้ยค่ะว่าต้องทำยังไงบ้างคือมันต้องมีความกระฉับกระเฉงความความ ความเปลี่ยนแปลงอ่ะการปรับสมดุลในตัวเองเกิดขึ้นนะคะ ความสำเร็จใดๆที่คุณปรารถนานั้นน่ะมันก็จะประสบความสำเร็จตามที่คุณหวังไว้นะคะอืมเห็นนะทีนี้ความรักความรักก็มีขึ้นของความรักอยู่ เหมือนกับคุณกำลังรอคอยข่าวสารจากแดนไกลไหมคะ ตัวคุณเองนะเป็นคนเก่งเป็นคนแกร่งอยู่แล้วอ่ะคุณเป็นคนลุยอยู่แล้วอ่ะคนรักของคุณที่คุณรอคอยน่าจะเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลนะต่างชาติต่างศาสนาเอ่อต่างวัยก็ได้นะคะน่าจะมีวุฒิภาวะหรือหน้าที่การงานที่ค่อนข้างจะมั่นคงอาจจะมีการติดต่อสื่อสารไปไปมามาเป็นระยะหนึ่งแล้วนะคะเอ่อการติดต่อสื่อสารนี่ก็ไม่ได้บ่งบอกว่าจะหวานชื่นหรอกนะคะอาจจะเงียบบ้างมาบ้างไปบ้างหายบ้างก็แล้วแต่นะคะแต่เหมือนกับติดต่อกันในโลกโซเชียลนะคะ อือฮึเหมือนกับเป็นคนที่เคยทำให้คุณผิดหวังในความรัก ผิดหวังในความรักสามคนสามเรามา อืม โหเคยมีความทุกข์ระทมในจิตใจในเรื่องราวของความรักกับคนคนนี้มาแต่เหมือนกับว่าสภาวะปัจจุบันคุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดนะคะยังมีการวงเวียนเข้ามาในชีวิตอยู่ร่ำไปถึงแม้ว่าจะเคยสร้างความเข้าใจผิดสร้างความทุกข์ระทมให้กับ คุณตัวคุณมากขนาดไหนเขาก็ยังติดต่อกลับมาในความสัมพันธ์นะคะ อืม โอเคโอเคโอเคแน่นอนที่สุดเขายังกักในความสัมพันธ์นะคะเขาไม่ปล่อยคุณไปเขาบอกว่าเขาไม่ปล่อยคุณไปและตัวเขาเองเป็นคนค่อนข้างจะมีความเป็นอีโก้สูงไหมคะ <laughs> เป็นคนรักในอดีตชาติของคุณนะคะเป็นคนเก่าของคุณนั่นแหละ ถ้าคุณบอกว่า ขอเจอเจอเป็นคนใหม่คนใหม่คนนั้นก็ต้องเป็นคนรักในอดีตชาติคุณอยู่ดีหรือไม่งั้นก็ถ้าตามหน้าไพ่น่าจะเป็นคนเก่าที่เคยมีประเด็นปัญหา อ่าบล็อกกันไปเลิกกันไปจบความสัมพันธ์กันไปทะเลาะกันไปแต่ก็ยังมีการติดต่อสื่อสารสัมพันธ์อยู่ด้วยว่าจิตนั้นมันอาจจะผูกพันด้วยความเป็นคู่อยู่เนาะ และเขาก็ดูเหมือนจะกักในความสัมพันธ์นะคะไม่ยอมปลดปล่อยคุณไปไหนเช่นเดียวกันนะคะแต่ถามว่าในที่สุดแล้วความรักคุณจะสุขสมหวังไหมเขาจะเดินทางมาหาคุณ ถ้าตามหน้าไพ่นะคะเขาส่องคุณใน Facebook ตลอดเวลาแหละเขาจะเดินทางมาหาคุณมามอบข้าวของเงินทองเครื่องประดับให้คุณนะคะก็คืออาจจะมาขอมั่นของหมายก็ได้นะคะแล้วก็อาจจะขอแต่งงานกับคุณเนี่ยนะในที่สุดแล้วความสุขสมหวังในชีวิตรักคุณก็ได้ใครที่อยากจะกลับไปหาครอบครัวกลับไปอยู่กับครอบครัวก็สุขสมหวังอีกนะคะได้สุขสมหวังใครที่ปรารถนาทางธรรมนะคะอยากจะบรรลุ ใจนั้นอยากจะบรรลุโสดาบันไม่ขออะไรมากขอบรรลุโสดาบันใครที่ไม่มีดอกบัวในมือก็ใช่ว่าจะไม่สามารถบรรลุได้นะคุณอาจจะเริ่มสตาร์ทจากภพนี้ไง คนที่มีดอกบัวแสดงว่าเคยปฏิบัติมาหลายชาติภพแล้วแล้วส่งผลบุญการปฏิบัติมาต่อเนื่องทำให้คุณเห็นเป็นรูปดอกบัวขึ้นได้ใครที่ไม่มีดอกบัวในมือแสดงว่าคุณเริ่มปฏิบัติณเวลานี้ชาติภพต่อไปคุณก็จะมีดอกบัวในมือเกิดขึ้นถ้าคุณย้อนอดีตหรือว่าชาติหน้าคุณคลิปแม่หมอยังอยู่นะ <laughs> คุณก็ค่อยมาดูแล้วกันนะเออแต่แม่หมอคงจะ bye bye ไปอยู่ข้างบนรอคุณนะ รอคุณแล้วกันเนาะ เพราะยังไงคุณก็น่าจะถึงข้างบนได้ เพราะว่าคุณจะบรรลุโสดาบันในขั้นนี้ได้นะคะ อืม ใครที่เจอเจอคุณไสยมนต์ดำสิ่งที่มันไม่ดีสิ่งที่มันทุกข์ทำให้คุณทุกข์ระทมในด้านมืด คุณไม่ต้องห่วงนะคะ คุณจะได้ปลดปล่อยจากสิ่งเหล่านี้ สิ่งเหล่านี้เขาจะหลุดพ้นจากคุณเนื่องด้วยว่ามันเป็นการพลิกผันครั้งชีวิตใหม่ อ่า ครั้งใหม่ของคุณนะคะ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้มันก็จะออกจากชีวิตคุณไป คุณจะได้ปรับเปลี่ยนไปสู่ความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน ธุรกิจ การเจรจาการค้าขายนะคะ การเงินนะคะ รวมถึงความรักครอบครัวและสุขภาพของคุณน่ะ เห็นไหมสุขภาพของคุณจะแข็งแรง จะแข็งแรง แต่ทางนี้ทางนั้นไม่ว่าจะเรื่องใดๆก็ตาม ที่คุณจะสุขสมหวังดังใจปรารถนาได้ คุณจะต้องลุกขึ้นมาปรับเปลี่ยนตัวเองเป็นสำคัญ ปรับสมดุลตัวเอง ปรับวิธีการทำงานตัวเอง ปรับพฤติกรรมตัวเอง ปรับความคิดตัวเอง เขาเรียก พาราไดม์ชิฟอะค่ะ ปรับกรอบแนวความคิดตัวเองครั้งใหม่เลย ที่ไม่ทำอะไรซ้ำๆซากๆแบบเดิม เพราะว่าดาวมฤตยูเข้านะ คุณจะต้องปรับตัวเองให้ทันกับโลกของเทคโนโลยี ทันกับนวัตกรรมใหม่ๆ คุณถึงจะตามดวงดาวนี้ทัน แล้วคุณถึงจะอยู่ได้นะคะ อืม โอเคแหละ ถ้ายังไงก็สุขสมหวังนะ สุขสมหวังได้แน่นอน ถ้าคุณลุกขึ้นมาปรับเปลี่ยนตัวเองแล้ว แม่หมอเชื่อว่าคุณจะสุขสมหวังสำเร็จไปตามหน้าไพ่นี้เลยนะคะ อ่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ค่ะ